อ่า สวัสดีครับ พบกับรายการ GM.TV นะฮะ โอ้ย บอล ฮัลโหลฮะ เอานี่เราก็จะมาสร้างตัวใหม่นะฮะ จากคลิปที่แล้วก็ สอนเล่นไปนะฮะ วันนี้จะมาสร้างตัวใหม่ คลิปที่แล้วก็จะถ่ายเล่นๆ อันนี้เกมนี้ก็จะมีให้เลือกเพศชายนะฮะ เพศหญิงนะฮะ ตอนนี้เราเป็นเพศชายดีกว่า ตำแหน่ง เนี่ย แต่ละตำแหน่งก็แตกต่างกันฮะ พลัง สิบสอง สิบ สิบสาม อะไรเงี้ยฮะ ความเร็วอะไรอ่ะ คุณก็เลือกเลยฮะ อืม งั้นผมเอากองกองกลางแล้วกัน ว่าสิบพอ โอ้โหย อือหือ ยังแจมอ่ะ อืม คางยาวอ่ะ ตอนนี้เราเลือกแจมดีกว่านะฮะ สวย อันนี้ก็เหมือนเคาน์เตอร์ออนไลน์นะฮะ มันให้เรียก ให้เลือก เออ ให้เลือก ภาคด้วยนะ เออ ชื่อว่าอะไรวะ ฮะ ชื่อนี้ไปเลย แล้วก็ลบ เราแก๊งเกย์นะ เออ สีม่วง <laughs> โปรดเลือก สุขเกม ไม่ได้ฮะ เราต้องเข้าไปฝึกกันฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ดี ไม่ดี เราต้องเข้าไปฝึกก่อน เยส ตรงจริง ใช้ได้ ใช้ได้ กดชิปอ๋อวิ่ง โอ้ยเลย โอ้ยควันขึ้น วิ่งแล้วเลี้ยว นี่โอ้โหอย่าห่วงเล่นดีกว่า ไปเลย กลับดิ โหง่ายจังวะ เราไม่ยอมครับ ได้ข่าวเตะไว อืม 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 แตะปุ๊บเตะปั๊บอ่า นี่เราต้องยิงลูกเก่งๆหน่อย เข้าอยู่ดีอะ อ้าวปิ้นเลยกู <laughs> ซ้ำ ซ้ำ เราอย่าอย่าห่วงเล่นเลยฮะอ๋อ เดินไปแล้วก็ S เป็นการแย่ง อืม อ๋อโอ้ยมี skill ด้วยว่ะ skill ปับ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  นี่ก็เป็น skill เตะแรงนะ มันจะมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เออแบบท่าออกมาด้วยฮะ อะไรไหม อืม อะไรวะเนี่ย อันนี้เราก็จะมาลองเล่นตาหนึ่งนะฮะ เล่นสักตาก่อนไปฮะ ชุดจากคลิปที่แล้วผมไม่ได้ซื้อนะฮะมันมันได้เอง โอ้โห
เกมเริ่ม ลุยอย่ารอช้านะ
เนี่ยผมโคตรสงสัยเลยครับ
ชนะเห็นเห็น
ไอไอทีมนั้นมันมาจากโรงงานเดียวกันฮะ มาจากมาจากเผ่าเดียวกัน ผิวเหมือนกันหมด ทรงผมเหมือนกันหมดหน้าตาเหมือนกันหมด
สัตว์
สัตว์อีกแล้ว โอ้ย ลาคลิปให้กู เอาเตะปะทะกันอีกโกเอา กูชักจะมึนละ ปับ เอาเฮียเตะ รับไปขาว ส่งมา
ชุด
เย็ดเคไปแล้ว
ยิง
เย็ดเค แจ่มมากไอ้ดำ
Yes Yes เรียบร้อยครับโอ้
ปัดลูกไฟได้แต่ปัดลูกธรรมดาไม่ได้ เจ๋งจริงๆ เกมนี้ไม่อยากลบเลยว่ะ ปับ เชี่ย ผมถ้าผมพูดคำหยาบไปก็ขออภัยด้วยนะ มันติดแล้ว บางทีก็เผลอลืมตัว โอ้ย เอส ดี เออ อุ้ย ดับเบิลยู
ชุด
เจ็ดไปแล้ว
ยูฮู
ตีลังกาโชว์ครับ
เจ๋งบาล่าชนะใสๆ
ขี้โกงชัดๆ อันนี้ถ้ากด S มันจะเป็นการขอบอลจากเพื่อนนะฮะ มันจะมีบอลอยู่บนหัวตรงเนี้ย เอ้ารอดดากูอีกเอ้า
ซัด ว้าลูกออก
ขอนะ ดงดงเลยดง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 เอา นะมันจะมีมือบนหัวนะเอา ส่งไปให้มันทำไม นี่โกผมผมคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วฮะ ถ้าเขารับได้ทุกโลก จะให้กล้วยแขกกันหน่อย เฮ้ยกรรมการขี้โกงเห็นเห็น ชนแม่งเลย มาชนเพื่อนกู เฮ้ยขอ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 โชว์ฟอร์มหน่อย มาแล้วครับพญาไก่อาคีครับ เวอร์โคตร
ชุด
ไปข้ามหัวโกไปเลย
Yes เรียบร้อยครับ โกล ยิง
โอ้โหสโลชิบหาย